สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยค่ะ ดิฉันต้องขอขอบพระคุณท่านประธานสภาขอบคุณพรรคภูมิใจไทยที่ได้จัดสรรเวลาให้ดิฉันอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีวาระที่หนึ่งวาระรับหลักการปีนี้เป็นปีที่สามแล้วค่ะและครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ดิฉันขออภิปรายในประเด็นที่ไม่ใช่งบประมาณในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักและมีงบประมาณมากถึง สามหมื่น กว่าล้านบาทหลายปีติดต่อกัน แต่ครั้งนี้เป็นการอภิปรายงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเช่นกันค่ะแต่เป็นความมั่นคงทางสาธารณสุขระบบสุขภาพสงครามกับเชื้อโรคการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีความสำคัญมากที่สุดในโลกขณะนี้ ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอสไลด์ที่สองค่ะ จากการจัดสรรงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขไม่ติดอันดับหนึ่งในห้าสไลด์ถัดไปค่ะของงบประมาณประเทศไทยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาของโรคระบาดกระทรวงที่มีภารกิจหลักในการดูแลคุณภาพชีวิตสุขภาพของประชาชนกลับถูกปรับงบประมาณลดลงในสัดส่วนที่มากกว่างบประมาณด้านความมั่นคง และงบทางการทหารสถานการณ์ในวันนี้เรากำลังเผชิญกับสงครามเชื้อโรคและสงครามปากท้องต้องการการป้องกันทางสุขภาพและความมั่นคงทางสังคมเศรษฐกิจคงไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธยุทโธปกรณ์มากกว่าปีที่ผ่านๆมา สไลด์ถัดไปค่ะดิฉันขอขอบคุณสำนักงบประมาณของรัฐสภานะคะได้วิเคราะห์ได้ดีมากๆนะคะรวมทั้งได้การจัดประชุมซูมวิชาการเรื่องของงบประมาณมีผู้สนใจมากทีเดียวนะคะจะเห็นได้ว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสไลด์ถัดไปค่ะมีเพียงสองกระทรวงหนึ่งหน่วยงานและสองรายจ่ายที่รับงบประมาณเพิ่มขึ้นนั่นก็คือกระทรวงพลังงานและกระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงพมนี้คงต้องมาดูค่ะว่าโครงการอุดหนุนเด็กเล็ก ศูนย์ถึงหก ปีทั่วหน้าที่พรรคภูมิใจไทยได้ทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีสนับสนุนเรื่องนี้จะมีในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือไม่ค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะกลับเข้ามาสู่งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เรากำลังพิจารณาอยู่แต่ละกระทรวงทำก่อนที่มีการแพร่ระบาดระลอกที่สามคือทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะหน่วยงานราชการเริ่มเตรียมทำขอตั้งแต่ปีนี้ ดังนั้นงบประมาณปัจจุบันจึงไม่เป็นปัจจุบันไม่ทันต่อสถานการณ์การบริหารจัดการของการระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า จึงมาจากพรบโอนงบประมาณจากงบกลางรวมถึงพรกเงินกู้สิบเก้า เอ่อ โควิด สิบเก้า หนึ่งล้านล้านบาทและกำลังจะกู้อีก ห้าแสนล้านบาทที่มีสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเป็นเลขาใหญ่ซึ่งรออภิปรายในวันพุธที่ เก้า มิถุนายนต่อไปค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะสไลด์ถัดไปค่ะดิฉันได้ลงพื้นที่ช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตลอดระยะเวลาที่ปิดสมัยประชุมติดต่อกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้และส่วนกลางประสานขอความช่วยเหลือรับของบริจาคเยี่ยมโรงพยาบาลรวมทั้งโรงพยาบาลสนามเยี่ยมศูนย์กักตัวสังเกตอาการหรือ local quarantine มีการปิดตลาดปิดศาสนสถานวัดมัสยิดปิดชุมชนมิติทางศาสนาช่วงรอมฎอนช่วงวันตรุษอีดิลฟิตรีไม่อนุญาตให้มีการละหมาดรวมทั้งสถานการณ์ประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียได้เริ่มล็อกดาวน์ประเทศเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้คืนวันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงสิบสี่มิถุนายนคนไทยทยอยกลับมาทั้งช่องทางที่ถูกต้องและช่องทางทางธรรมชาติการทำงานต้องเข้มข้นขึ้นค่ะรวมทั้งมีการรณรงค์การฉีดวัคซีนงานเหล่านี้ทำให้ดิฉันพยายามมองความเชื่อมโยงของการทำงานการปฏิบัติงานจริงของเจ้าหน้าที่และงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรได้ชัดเจนยิ่งขึ้นไม่เฉพาะกระทรวงสาธารณสุขไม่เฉพาะพี่น้องอสมแต่รวมทั้งท้องถิ่นท้องที่องค์การบริหารส่วนตำบลฝ่ายปกครองฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจที่ทำงานกันอย่างขมักเขม้น คำถามคือสำนักงบประมาณในฐานะเหรัญญิกของประเทศกำลังทำอะไรอยู่คะ เคยลงมาเดินดินดูของจริงโดยที่ไม่นั่งอยู่ในห้องแอร์อ่านหรือฟังรายงานบนหอคอยงาช้างตัดงบประมาณโดยที่คนทำงานไม่มีโอกาสได้ทราบถึงเหตุผลที่โดนตัดมากหรือตัดน้อย บางรายการนะคะคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติตั้งแต่ปีที่แล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านได้ชี้แจงเมื่อวานนี้นะคะเรื่องของค่าตอบแทนค่าอยู่เวรเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เพิ่งเบิกจ่ายได้ค่ะในรอบตุลาคม หกสาม มกราคม หกสี่ เบิกได้เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมายังค้างอีกสองเดือนคือเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนานั่นคือค่าตอบแทนเสี่ยงภัยของโควิด สิบเก้า ระลอกแรกนะคะส่วนระลอกนี้เขาก็ยังหวั่นๆค่ะว่าจะได้เมื่อไหร่แต่เมื่อวานเมื่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความมั่นใจว่าได้อนุมัติรอการโอนถึงเดือนกันยายนโอนครั้งละหกเดือนนี่คือขวัญกำลังใจเล็กๆค่ะของนักรบเสื้อขาวด่านหน้าที่คนไทยทั้งประเทศกล่าวขานถึง แต่อย่างไรก็ตามเราชาวสาธารณสุขถูกสอนมาค่ะว่าขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์พระราชดำรัสของสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์ไทย ท่านประธานที่เคารพค่ะขอสไลด์ถัดไปค่ะดิฉันขออนุญาตไล่เรียงการทำงานของพี่น้องสาธารณสุขในทุกระดับเท่าที่เวลาจะอำนวยดังต่อไปนี้นะคะ งานปกติในโรงพยาบาลก็ยังมีคนไข้มาโรงพยาบาลโดยโรคต่างๆทุกวันช่วงระบาดโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลก็ยังรับคนไข้ปกติแต่มีงานเพิ่มค่ะในการลงพื้นที่ค้นหาเคสถ้าปกปิดข้อมูลต้องพยายามอย่างหนักในการตามหาไทม์ไลน์สอบสวนโรคเจอแล้วเข้าศูนย์กักตัวนะคะมีการ swab ขอสไลด์ถัดไปค่ะคือการตรวจเชื้อจากโพรงจมูกรูปนี้เป็นที่ภาพตลาดปัตตานีค่ะน้องหมอหนึ่งคนน้องพยาบาลรวมแล้วสามคนทำหน้าที่สวอปค่ะท่ามกลางอากาศร้อนช่วงนั้นเป็นช่วงถือศีลอดไม่สามารถดื่มน้ำแล้วก็ทานอาหารได้สำหรับพี่น้องมุสลิม และยังอยู่ในชุด พี พี อี น้องๆบอกว่าเหนื่อยค่ะแต่ไม่ท้อขอให้พี่ๆช่วยกันอยู่บ้านด้วยนะคะ ในงานศูนย์กักตัวสังเกตอาการค่ะในช่วงเวลา สิบสี่ วันเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ยังทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ได้รับทราบค่ะว่า ศูนย์กักตัวปัตตานีนะคะเมื่อวานซืนก็ยังต้องรับผู้ถูกมาถูกกักตัวที่มาจากประเทศมาเลเซียเจ็ดคนตอนเที่ยงคืนนอกจากค่าตอบแทนที่มาช้าแล้วนะคะอาหารก็ต้องหิ้วปิ่นโตห่อมาจากบ้านไม่มีค่าอาหารให้หลักเกณฑ์การตั้งมาจากกรมบัญชีกลางอยู่เวรกันแปดคนค่ะฝ่ายปกครองท้องถิ่นสาธารณสุขอสนะคะท้องถิ่นเบิกข้าวได้แค่ห้า ห้ากล่องที่เหลือนั่งมองตากันปริบๆค่ะเอาข้าวห่อมาจากบ้านที่เย็นชืดมาทานกันเองส่วนบางที่กักตัว สิบสี่ วันตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้แต่ยังไม่นับรวมวันแรกที่มาและวันสุดท้ายที่กลับรวมแล้ว สิบหก วันค่าอาหารหายไปสองวันค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องหาที่อื่นมาให้อีกแล้วค่ะดิฉันฝากเรียนท่านประธานไปยังคณะกรรมาธิการงบประมาณที่จะตั้งขึ้นด้วยนะคะว่า กรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณหน้าที่คือต้องช่วยให้คนทำงานทำงานได้สะดวกขึ้นหาช่องทางที่ถูกต้องหาระเบียบตัวอื่นมาสนับสนุนไม่ใช่ทำในสิ่งที่ลดขวัญกำลังใจคนทำงานด่านหน้านะคะยังไม่จบค่ะยังมีงานจุดด่านตรวจเข้าเมืองต่างๆงานรณรงค์ฉีดวัคซีนนะคะมีอสมรพสตเคาะประตูบ้านค่ะสไลด์ถัดไปนะคะท่านประธานที่เคารพคะดิฉันได้ไปเยี่ยมโรงพยาบาลสนามนะคะที่ตั้งขึ้นในที่แห่งหนึ่งค่ะโรงพยาบาลจังหวัดต้องสร้างห้องน้ำสำหรับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เงินบำรุงโรงพยาบาลหมดไป สองแสน กว่าบาทค่ะยังไม่ทราบว่าจะเบิกจากใครโรงพยาบาลเกือบครึ่งประเทศของประเทศไทยตอนนี้สถานะการเงินติดลบสีแดงเถือกค่ะงบประมาณเล่มนี้ช่วยอะไรได้บ้างไหมคะอย่าบั่นทอนกำลังใจคนทำงานมีอะไรโอนได้ก็ให้รีบโอนเลยนะคะ ยังมีงานของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนึ่งค่ะได้บอกว่ามีผู้ถูกกักตัวเป็นหลักเกือบร้อยค่ะอุปกรณ์หมดเกลี้ยงชุด พี พี อี ถุงมือยางแมสเฟซชิลด์ตอนนี้ใช้งบกองกลางใช้งบส่วนตัวมาระดมช่วยกันเองหลายโรงพยาบาลศูนย์กักตัวยังต้องขอบริจาคถ้าดูในงบประมาณรายจ่ายไม่ดังไม่ได้ตั้งงบประมาณส่วนนี้อยู่เลยค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณผู้บริจาคทุกท่านจากใจจริงเป็นพลังให้คนทำงานตัวเล็กตัวน้อยในพื้นที่ได้รู้สึกว่ามีคนห่วงใยเขาอยู่ทั่วประเทศค่ะสไลด์ถัดไปค่ะเป็นภาพพี่ๆทหารนะคะ นำตู้คอนเทนเนอร์ห้องสุขาเคลื่อนที่ให้ชาวสาธารณสุขได้ใช้โรงพยาบาลสนามที่ปัตตานีค่ะทหารในบทบาทพัฒนาช่วยสนับสนุนในสิ่งที่ขาด ได้ส่งผู้ป่วยกลับบ้านก็น่ารักนะคะต้องขอบคุณท่านผบชก.ปัตตานีพลตรีคมกิจรัตนฉายาแต่ท่านประธานที่เคารพคะเรื่องสร้างรั้วสร้างกำแพงระหว่างประเทศไทยมาเลเซียที่จะเริ่มที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันขอนะคะอย่าได้สร้างเลยค่ะสร้างเพื่อทำลายความรู้สึกของคนไทยและคนมาลายูของทั้งสองประเทศค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะประเด็นสุดท้ายค่ะ กรมสุขภาพจิตเป็นอีกกรมที่งบประมาณลดลงเป็นกรมที่คนพูดถึงน้อยมากค่ะสุขภาพจิตเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ความเครียดความกังวลจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ภาษาอังกฤษเรียกว่า pandemic fatigue ถ้าแปลตรงตัวภาษาไทยคือความเหนื่อยล้ากับโรคระบาดค่ะเป็นสภาวะหมดแรงจูงใจในการปฏิบัติตามแนวทางของรัฐเกิดจากการระบาดที่ยาวนานมาตรการที่เข้มงวดกระทบกับคนทุกคนค่ะทำให้เกิดอาการเบื่อเศร้าสิ้นหวังพฤติกรรมการปฏิบัติตัวตามมาตรการเลยลดหย่อนลงการรับรู้ยอมเสี่ยงมากขึ้นค่ะทนคนทำงานก็ล้าประชาชนก็เริ่มใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล มากขึ้นจากขั้นต้นนี้เราต้องให้ขวัญกำลังใจเข้าใจคนทำงานเข้าใจประชาชนทำอย่างไรให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นดิฉันเคยรับราชการกระทรวงสาธารณสุขต้องเรียนค่ะว่ากระทรวงสาธารณสุขยังให้ความสำคัญงานส่งเสริมป้องกันน้อยกว่างานบำบัดรักษาสมัยที่ดิฉันอยู่กรมสุขภาพจิตขอภาพถัดไปค่ะเคยขอรถโมบายคลายเครียด สำหรับศูนย์สุขภาพจิตที่มีอยู่ทุกภูมิภาคเพื่อบริการพี่น้องประชาชนรถหนึ่งคันมีอุปกรณ์มีห้องตรวจสองห้องมีเก้าอี้นวดมีความเป็นส่วนตัวในกรณีที่ผู้ป่วยต้องการคำปรึกษาพร้อมสามารถจ่ายยานะคะฉีดยามีความจำเป็นในการลงพื้นที่เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างมากเราต้องทำงานเชิงรุกมากขึ้นค่ะเพราะการเข้าถึงบริการที่โรงพยาบาลลดลงการตรวจรักษาทางเทเลมากขึ้นรถเบาบายนี้ได้ถูกออกแบบอย่างครบวงจรค่ะ ลงถึงพื้นที่ซึ่งควรมีในเขตสุขภาพทั้งประเทศนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สถานการณ์เปลี่ยนการบริหารจัดการก็ต้องเปลี่ยนนะคะก็ปีนี้ขอผู้เกี่ยวข้องนะคะอย่าตัดงบประมาณส่วนนี้ค่ะภาพตัดไปค่ะการจัดสรรงบประมาณ เหมือนการบริหารจัดการวัคซีนต้องให้ความสำคัญตามปัญหาของพื้นที่แต่ละพื้นที่มีความเสี่ยงหนักเบาไม่เท่ากันอย่าลืมดูแลคนทำงานบางจังหวัดติดชายแดนบางจังหวัดเป็นเส้นเลือดทางเศรษฐกิจของประเทศบางจังหวัดเป็นจังหวัดท่องเที่ยวต้องกระจายทั้งอำนาจและกระจายทั้งเม็ดเงินสไลด์สุดท้ายค่ะสรุปสุดท้ายค่ะ ขอสิทธิในการกำหนดชะตากรรมของเราเองในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดงบประมาณหรือเรื่องการบริหารจัดการวัคซีน ไม่มีใครรักบ้านเรารู้จักบ้านเราดีเท่ากับคนของเราเองขอบคุณค่ะ